สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ ราศีสุดท้ายของเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ชีวิตของชาวราศีธนูที่เป็นคนโสดเนี่ย คุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย เดี๋ยวมาดูไพ่กันก่อนนะคะ แปดเหรียญ สามถ้วย อ่า คิงเหรียญ ควีนเหรียญ ว้าว Four of Pentacle เดี๋ยวขอขยาย คิงเหรียญนิดนึงนะคะ The Chariot ชาวราศีธนูนะคะ คนโสดปิ่นมองว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ชีวิตคุณน่าจะอยู่ในโหมดที่ทุ่มเททำงาน ทำการหาเงิน ตั้งใจเรียนอะไรบลาๆก็ว่าไปนะคะ แล้วทีเนี้ยชาวราศีธนูเดือนที่แล้วเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนของคุณ หรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ คุณน่าจะรู้สึกแฮปปี้กับการอยู่กับเพื่อนมากๆในช่วงเดือนที่แล้ว แล้วทีเนี้ยราศีธนูบางคนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่แบบในเดือนก่อนเนี่ย คุณน่าจะคิดถึงเกี่ยวกับ บางคนเนี่ยคิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่ารอดูผลผลประกาศ หรือว่าอะไรบางอย่างอยู่ หรือว่าบางคนคือคุณอาจจะมีแพลนก็ได้ว่าเออคุณอยากจะเก็บเงินเพื่อที่จะไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวไป work and travel หรือว่าไปเรียนต่ออะไรก็ตามนะคะ คุณมี คุณมีความคิดแบบนี้ในช่วงเดือนที่แล้ว เออ มีความคิดว่าอาจจะอยากเก็บเงินไปต่างประเทศ แล้วทีนี้นะคะ เอ่อ สี่เหรียญเนี่ย แต่มันก็ยังเป็นภาวะที่คุณเนี่ยยังดูมีความแบบกังวลกับเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งเดี๋ยวปิ่นขอขยายนิดนึง อ่า คุณมีความกังวลว่าเหมือนแบบ ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติว่าคุณมุ่งหน้าที่จะไปต่างประเทศเนี่ย มันจะสมหวังอย่างที่คุณคิดหรือเปล่านะ หรือว่าคุณควรจะเลือกทางอื่นดี คุณ คุณดูแบบมี มีหลายตัวเลือกมากๆเลยอะค่ะ ชาวราศีธนูเกี่ยวกับประเทศที่คุณจะไปหรือว่า เอ่อ สถานที่ที่คุณจะไปเรียนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าได้รับข้อเสนอ offer ให้ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าย้ายสาขาไปต่างจังหวัดในที่ต่างแดนอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้ แล้วคุณก็มีความกังวลอยู่นิดๆนะคะ ว่าไปแล้วมันจะดีหรือเปล่าเนาะ แล้วทีนี้ ถ้าเป็นราศีธนูที่เดือนที่แล้วเนี่ยคุณมีโอกาสได้พบใครบางคนแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาวะที่ว่าคุณอาจจะได้รู้จักคนคนนั้นเนี่ยผ่านเพื่อนของคุณหรือว่าอยู่ในหมู่เพื่อนฝูงเพื่อนที่ทำงานของคุณเพื่อนของเพื่อนบลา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 ว่าไปนะคะแล้ว เป็นภาวะที่ ถ้าเกิดว่า เอ่อบางคนเนี่ยคุณอาจจะได้รู้จักคนต่างชาติคนทางไกลซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศี กรกฎ หรือคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมแล้วก็เป็นชาวราศีกันหรือว่าคนที่เกิดเดือนกันยายนด้วยก็เป็นไปได้นะคะคนที่คุณรู้จักในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะแล้วทีนี้ ถ้าหากว่าคุณได้รู้จักใครในช่วงเดือนที่ผ่านมาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นฟีลลิ่งที่แบบ คุณกังวลอยู่ว่าเขาคนนั้นน่ะ จะมีแฟนไปแล้วหรือยังหรือว่า เอ่อ เขามีตัวเลือกเยอะหรือเปล่า เออเขาอาจจะมีแบบเด็กในสต็อกเยอะก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ อืมมันเป็นเป็นฟีลลิ่งแบบ เหมือนคุณอยากจะอยากจะฝันหรือจินตนาการกับคนที่คุณได้เจอในช่วงเดือนที่ผ่านมาว่าอุ๊ยถ้าเกิดได้รักกันมันคงจะดีมากเลยแต่มันก็เป็นฟีลลิ่งที่บางทีคุณก็ไม่กล้าฝันนะคะเออชาวคนโสดราศีธนูเนาะแบ่งได้เป็นสองกรณีเนาะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเดือนนี้ชาวราศีธนูคนโสดเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย King of Swords สิบเหรียญ เจ็ดดาบ Queen of Pentacles The Empress เจ็ดดาบคืออะไรคะ อือฮึ ชาวราศีธนูคนโสดคะในเดือนนี้ มันมีแนวโน้มที่ชีวิตคุณเนี่ย คุณคุณคุณจะรู้สึกว่า เดือนนี้ ชีวิตด้านการเงินหรือว่าการงานของคุณน่ะมันดีขึ้นเออทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวคุณเนี่ยมันอาจจะแบบ ได้ดั่งใจคุณนะคะแต่ทีเนี้ย พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ อยากจะให้ระวังเหมือนกันว่า คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเดือนนี้ ให้ระวังว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่มีแฟนมีตัวจริงอยู่แล้วหรืออาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเดือนนี้คุณเช็คดีๆนะคะเออคุณเช็คดีๆเลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ย มี มีมีครอบครัวหรือยังเนาะแล้วทีนี้นะคะชาวราศีธนูบางคนที่อาจจะเคยมีคนเก่าๆในชีวิตเนี่ย เอ่อเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือว่ามีการติดต่อพูดคุยคุณกับคุณมานะคะ ด้วยความที่แบบ เอ่อพูดว่ายังไงดีมันอาจจะเป็นเพราะว่าคนเก่าๆของคุณน่ะเขาอาจจะยังรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่เพราะคุณอาจจะเคยคบกันมานานหรือว่าเคยคุยกันมานานก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแล้วก็ อาจจะถึงขั้นมา offer เสนอความรักให้คุณเลยก็ได้นะคะแต่ทีเนี้ยมันจะเป็นภาวะที่ คุณจะรู้สึกแบบ คุณจะรู้สึกนิ่งๆนิ่งๆกับการกลับมาของคนเก่าๆนะคะคุณจะ คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณ happy อะไรเท่าไหร่กับการกลับมานั่นเองอืม เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะคะชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นเช็คดีๆนะคะในเดือนนี้เนาะ อ่ะมาดูคำแนะนำจาก Oracle กันบ้างคุณได้ใบแรกก็คือ Float Don't Follow นะคะก็คือ Pave a new path be the leader you wish you had นะคะหมายความว่าชาวราศีธนูเนี่ย คือคนใหม่ๆอ่ะมันมีโอกาสเข้ามาได้เสมอแหละถ้าเอาตรงๆว่าคุณรู้สึกว่าใครที่ยังไม่ใช่สำหรับคุณหรือว่าคนนี้แบบยังไม่ work สำหรับคุณอ่ะอ่ะคุณก็เลือกใหม่ของคุณไปเรื่อยๆคุณก็หาใหม่ไปนะคะไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรเนาะว่าแบบโอ๊ยนานๆทีจะมีผู้ชายแบบว่าตกมาถึงมือฉันฉันจะต้องรีบคว้าเขาเอาไว้ อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นค่ะทุกคนให้ดูก่อนว่าคนที่ตกมาถึงมือคุณอ่ะเขาดีพอหรือเปล่าเนาะอ่ะแล้วก็ใบที่สองนะคะคุณได้เป็น Your life is a canvas นะคะ Artist Manifestation Creative Accountability นะคะหมายความว่า เออชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนกับการเดินทางแหละทุกๆอย่างอ่ะมันก็เหมือนกับการเล่นละครอยู่ในโลกแห่งนี้ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเล่นละครชีวิตเป็นบทไหน แต่ ไม่ว่าจะอย่างไรถ้าใครเข้ามาหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตนะคะอยากให้คุณเนี่ย เอ่อลองจินตนาการภาพดูว่าเออถ้าเกิดว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้ไปต่อเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ไหมมันจะแบบ มันจะ อะไรนะพูดว่ายังไงดีอะ คือแบบคุณสามารถที่จะลองจินตนาการดูได้อะค่ะว่าเออคุณมองเห็นภาพความสัมพันธ์ในอนาคตกับคนที่เข้ามาไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายคุณได้เป็น The Void นะคะก็คือ Stop Embrace Winter Great Cosmic Worm นะคะก็คือเอาตรงๆเลยถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ work อะ หรือว่าไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาให้หยุดไว้ก่อนนะคะยังไม่ต้องเร่งรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนโสดราศีธนูเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณในเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทั้งหลาย เออสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ปิ่นรู้สึกว่า เอ่อบางคนเนี่ยคุณอาจจะ เหมือน ได้รับการ offer เสนอความรักอะไรบางอย่างจากคนเก่าๆในชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ เป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้ แล้วกลับมาขอโอกาสในการเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วทีเนี้ยคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็ดูเหมือนจะ take action หรือว่าทำมันไปด้วยดีนะ เอออ้อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเฉพาะคนเก่าอย่างเดียวนะคะ คือคนที่แบบไม่เคยมีคนเก่าเนี่ย ก็เป็นคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณได้เหมือนกันนะ แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ แล้วเป็นเหมือนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันอะเออ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะแฮปปี้ดี เขาก็ treat คุณดูแลคุณแบบว่าใส่ใจคุณดีมากๆ ประหนึ่งว่าคุณเนี่ยเป็นแม่หนึ่งแม่หญิงหนึ่งเดียวในดวงใจอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีคนที่รู้สึกเสียดายอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ เดี๋ยวปิ่นจะขยายนิดนึง อ่า มันมีคนคนหนึ่งที่รู้สึก อาจจะรู้สึกกังวลหรือว่า รู้สึก เอ่อ นึกถึงความหลังครั้งเก่ากับ คนเก่าหรือว่าคนในอดีตนะคะ เป็นฟีลลิ่งที่รู้สึกกังวลว่า เอ๊ะ เขาแบบ เขาจะดูแลฉันไปได้ดีขนาดไหนอะ เออ หรือว่าเขาจะทำแบบที่คนเก่าๆฉันเคยทำไหม ซึ่งแบบแรกๆอะไรก็หวาน อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วอยู่ไปอยู่มาเนี่ย ก็จะหาเรื่องทะเลาะเราหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็นภาวะที่ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็แฮปปี้ดี แต่คุณก็แอบกังวลเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนไปหรือว่า อาจจะชวนคุณทะเลาะอะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ มันเลยเป็นภาวะที่คุณรู้สึกเหมือนคอยจับจ้องมองดูพฤติกรรมของเขาอะค่ะ อืม คุณยังไม่กล้าที่จะ confirm อะไรมากนักในความสัมพันธ์นี้เนาะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้ ความสัมพันธ์ของคนคุยจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ราศีธนูนี่ดูขึ้นชื่อเรื่องคนเก่ามากเลยนะคะในเดือนนี้ อ่ะ มาดูเดือนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ไอ้ยะไพ่ตกนะคะ อืม ความสัมพันธ์ ในเดือนนี้นะคะ มันจะเป็นภาวะที่ว่า โอเคแหละ มันมีการเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ก็จริง แต่ทีเนี้ยบางท่านน่ะอาจจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรืออาจจะคุยกันมานานพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงเป็นไปแบบ พูดคุยกันอยู่อะ เออ คือมันยังไม่ได้ขยับเขยื้อนในเดือนนี้อะค่ะ เป็นแบบฟีลลิ่งแบบ เอ่อ เหมือนเพื่อนคุยกัน ซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ที่อาจจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์แล้ว เพราะว่าพูดคุยศึกษาดูใจกันมานานแล้ว แต่ทีเนี้ย เหมือนอีกฝ่ายหนึ่ง หรือไม่ก็ฝ่ายคุณเนี่ยแหละ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่า จะไปทางไหนต่อ จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไหม หรือว่าจะยังไม่พัฒนาอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นฟีลลิ่งที่ที่คุณรู้สึกแบบ ก็คุยกันมานานแล้วนะ แบบทำไมยังไม่พัฒนาสักที ตกลงเธอคิดกับฉันแค่เพื่อนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ เออ ยังมองไม่เห็นถึงหนทางในการพัฒนาความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ยังเป็นภาวะที่คุณจะสับสนอยู่ อืม หรือไม่ก็เขานั่นแหละที่สับสนว่าจะเอายังไงต่อไป อ่ะ มาดูไพ่นะคะ คุณได้ Child of the Cosmos นะคะ ก็คือว่า The Intelligence of the Universe lie within you นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ชาวราศีธนู ถ้าหากว่าคุณคุยกับใคร แล้วคุณรู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์มันไม่เวิร์ก หรือว่าคุณรู้สึกเหมือนตะขิดตะขวงใจว่าแบบเขาจะโกหกแบบว่า อ่า หลอกแบบให้ความหวังลมๆแล้งๆคุณไปในแต่ละวันหรือเปล่าเนี่ย แน่นอนค่ะว่าในเดือนเนี้ยคุณจะรู้สึก คุณจะรู้สึกได้ เออ ว่า ว่า ว่าคนที่คุณคุยอยู่เขามีอะไรปิดบังคุณหรือเปล่า เออ แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำเฉยๆ ไม่ใช่ว่าต้องไปจับผิดเขานะคะทุกคน แล้วก็รวมถึงตัวคุณด้วย ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่ารู้สึกกับเขาแค่เพื่อนเนี่ย ก็ ไพ่บอกว่าอย่าโกหกเขาเลย รู้สึกยังไงก็ให้พูดไป ให้บอกเขาไปตรงๆนะคะ ถ้าแบบคิดว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ใบที่สองนะคะ คุณได้เป็น The Cosmic Heart นะคะ Devotion Potency Make Your Life a Moving Prayer นะคะ หมายความว่า ถ้าหากจริงๆอ่ะเดือนเนี้ย ถ้าหากว่าคุยกันมานานแล้วเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการจะขยับเขยื้อนความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะลองแง้มแง้มพูดหรือว่าถามเขาดูก็ได้ว่า ตกลงเนี่ยเรา เป็นอะไรกันหรออะไรอย่างเงี้ย ลองแง้มแง้มถามเขาแบบเนียนๆดูก็ได้นะคะ อย่างน้อยคุณก็จะได้รู้หนทางแล้วว่าเออเขา จะคิดกับคุณมากกว่านี้หรือเปล่าเนาะ แต่ถ้า รู้สึกว่าตันละความสัมพันธ์เนี้ยตันละอ่ะจะ bye bye หรือว่า move on กันก็ได้นะคะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายคุณได้เป็น The Golden Children นะคะ ก็คือ Inner Child Tenderness Innocent Rare Gift นะคะ บางทีความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีคนที่เด็กกว่า หรือว่าอายุต่างกัน ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายอายุมากกว่าผู้หญิงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นบางทีอะความสัมพันธ์นี้มันยัง มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน สดใสแบบเป็นเด็กๆอะ เป็นเด็กน้อยคุยกันอะไรอย่างนี้อะค่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> เออ บางทีที่เขาหรือว่าคุณรู้สึกได้แค่เพื่อนเนี่ย ก็เพราะว่า อืม อาจจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายยังไม่โตก็ได้ ยังแบบ ยัง ยังไม่โตพอที่จะสามารถ support ความคิดไลฟ์สไตล์ของคุณได้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็ลองไป พิจารณาเอาเองนะคะ ชาวราศีธนูเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง ใครที่ความรักดีอยู่แล้วเนี่ย ให้กดออกจากคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เฉพาะคู่ที่เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วที่ความสัมพันธ์มีปัญหานะคะ เราไม่อยากให้คำทำนายไพ่เนี่ยไป กระทบหรือว่าส่งผลอะไรต่อความสัมพันธ์อันดีงามของพวกคุณนั่นเองเนาะ อ่า เดือนที่แล้วนะคะ ชาวราศีธนูปิ่นรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะรู้สึก คุณ คุณรู้สึกแบบ คุณรู้สึกเหมือนคุณรู้สึกไม่ไหวแล้วอะ เออ คุณ คุณรู้สึกไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่คุณแบกมานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นกรณีที่คู่ของคุณเนี่ยไปมีรักสามเศร้าหรือว่าไปมีมือที่สามนั่นเอง แล้วทีเนี้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันเงียบกริบ คืออาจจะยังไม่ได้มีการเคลียร์กันในช่วงเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ แล้วมันเลยเป็นภาวะที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ แต่ คุณ ก็ ยังมีความหวังอยู่ว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาอาจจะกลับมา กลับมาหาคุณ กลับมาทำอะไรให้มันถูกต้อง หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะต้องจบ หรือว่า อะไรก็ตามเนี่ย คือคุณรู้สึกว่าคุณมีความหวังว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องถูกต้อง เออ มันจะต้องเป็นไปในทางที่ถูกต้อง ซึ่งก็คือเขากลับมาหาคุณ มารักคุณคนเดียว หรือไม่ก็คือถ้าจบก็คือต้องจบกับคุณไปเลย แล้วเขาจะไปมีใครก็ เรื่องของเขา อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเลยเป็นภาวะที่ คุณรู้สึกว่า คุณคิดไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่คิดไม่ได้ คุณคิดไม่ออกว่า ว่าคุณจะต้องตัดสินใจเดินหน้าหรือว่าทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปดีนะคะ แต่จริงๆคุณ คุณแบบคุณไม่ไหวแล้วแหละ เออ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา แต่คุณก็ยังไม่ได้จบนะ อ่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าเดือนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง อ่ะ คุณได้แปดไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วย โอ้โห โอ้โห เดือนนี้นะคะ ถ้าหากว่าคู่ของคุณเนี่ยที่ หายไปมีมือที่สามมาเนี่ย ถ้าหากว่าความสัมพันธ์แบบมีการนิ่งเงียบหรือว่าไม่ได้เคลียร์ไม่ได้คุยอะไรกันในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เดือนนี้เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ เขาจะมีการติดต่อกลับมา มา take action มาดูแลคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่า อุ๊ย เขากลับมาหาคุณแล้วจริงๆนะคะ แต่ทีนี้ กลับมาได้ไม่เท่าไหร่เนี่ย ก็รู้สึกว่านิสัยเดิมๆที่เขายังมีอยู่ ซึ่งก็คืออาจจะ มีมือที่สามหรือว่าชอบมีกิ๊กหลายคนอะไรอย่างเงี้ย มันจะกลับมา ให้คุณเห็นอีกครั้งหนึ่ง ไอ้นิสัยพวกเนี้ยหลังจากที่เขากลับมายื้อคุณไว้ได้ เออ เขาจะทำให้คุณรู้สึกดีใจว่าเหมือน เขากลับมาหาคุณแล้วจริงๆอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เขายังเป็นอยู่ เขาก็ยังเป็นอยู่วันยังค่ำอะค่ะ เออ เพราะว่าต้องทำใจอย่างนึงว่านิสัยคนอะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่วิจารณญาณของคุณแล้วนะคะ ชาวราศีธนู แล้วทีเนี้ย เอ่อ พอแบบถ้าเขากลับมาทำให้คุณรู้สึกดีใจปุ๊บอะ เขาก็จะกลับเข้าอีหลอบเดิมใช่ไหม แล้วทีเนี้ยความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง มันก็จะนิ่งค่ะ นิ่งเป็นปืด ก็คือมันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เป็นรู้สึกว่าเหมือนมัน เหมือนมันวนลูปอะค่ะ วนลูปเป็นวงกลมอะคุณเข้าใจไหมเออ มันวนลูปเป็นวงกลมที่แบบอ่ะพอเธอจะไปเดี๋ยวฉันกลับมาทำดีกับเธอเสร็จแล้วฉันก็เป็นนิสัยเหมือนเดิมไปมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย แล้วความสัมพันธ์นี้ก็นิ่งไปอ่ะพอคุณจะไปแล้วก็จะกลับมาวนใหม่ กลับมาทำดีกับเธออะไรประมาณนี้อะค่ะ มีลักษณะแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้นะคะในเดือนนี้ อ่ะ แล้วก็มาดูคำแนะนำกันนะคะ คุณได้เป็น Deep Cellular Healing นะคะ Actual Energy Physical and Emotional Healing ชาวราศีธนูคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องเยียวยาจิตใจตัวเองให้ได้นะคะ ถ้าใจคุณรู้สึกว่ามันพังมากมันไม่ไหวแล้วเนี่ย คุณต้องออกมา คุณต้องถอยออกมา healing ตัวเองก่อนนะคะ นะ ชาวราศีธนู อย่านึกถึงแต่เขาอย่างเดียวนึกถึงความรู้สึกและจิตใจของเราด้วยนะคะ อย่าลืมรักเราล่ะ อ่า ต่อมาคุณได้เป็น Start Bathing นะคะ ก็คือ Light Body Crystal Grid Transmission Activation ตอนนี้ถึงเวลาที่ เอ่อ คุณจะต้องตื่นรู้ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานได้แล้วนะคะ ชาวราศีธนูว่า เออ ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันวนลูปแบบนี้มาหลายรอบแล้ว มันไม่ได้ดีขึ้นเลยอะ่ะ มันก็ถึงเวลาที่คุณควรจะต้องเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตใหม่ เปลี่ยนแปลงหนทางใหม่ๆได้แล้ว เพราะว่าอย่างน้อยอะอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะมันก็จะเปลี่ยนแปลงนำคุณอะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมอยู่แล้ว แต่จะดีกว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับหนทางที่คุณเลือกนั่นเองนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือ A New Earth นะคะ ก็คือ is happening keep holding the vision นะคะ ถ้าหากว่าชาวราศีธนูเนี่ย คุณเหมือน คุณคิดเอาไว้เกี่ยวกับ หนทางในชีวิตยังไงเนี่ย ก็ ขอให้คุณ ยัง เขาพูดอะไร still อ่ะ เหมือนแบบคุณยัง keep ยังยังคงแบบนึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะให้เกิดขึ้นในอนาคต สมมติว่าคุณอาจจะคิดว่า เออ ถ้าเกิดว่าคุณเดินไปทางใหม่ คุณ move on แล้วเนี่ย คุณอยากจะเจอกับความสัมพันธ์ดีๆ เจอคู่ที่ดีๆเนี่ย ก็ขอให้คุณเนี่ย นึกถึงสิ่งนั้นไว้ ก็คือคู่ที่ดีๆ ความสัมพันธ์ที่ดีๆ แล้วคุณก้าวเดินต่อไป ผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะ ชาวราศีธนูเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกๆคนเลยเนาะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ย้ำนะคะว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วสถานการณ์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ ก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของช่องปิ่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ช้ามากๆนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ปิ่นยุ่งจริงๆ คือปิ่นบอกไว้หลายคลิปแล้วว่า ปิ่นยุ่งนะคะ ยุ่งจนถึงแบบน่าจะต้นเดือนหน้าเลยอะค่ะ ถึงวันที่สิบกว่าเลยนะคะ เพราะว่าปิ่นมีสอบ final ยาวๆเลยนะคะทุกคน ก็ ขออภัยนะคะที่อาจจะมาช้าแล้วก็คลิปคนรักเก่าเดือนนี้อาจจะ ยังไม่ได้ลงนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเสร็จแล้วปิ่นจะพยายามรีบทยอยลงให้ละกันเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมวันนี้ไปละ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ